เออเฮีย
โอ้โห ได้สัตว์มาเลี้ยงด้วย
โอเคสวยมาก
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละ
ผู้กำกับชมนะครับผม
เอาไหม
อืมฮะ
เอาอยู่เลยไหม
ฝีมือมากนะครับมืออาชีพนะครับบ่าวนุ
ได้
ไม่ธรรมดานะครับผม
เที่ยวไหม
ใช่
แล้วแต่พี่
ถ่ายครั้งแรกนะครับเนี่ย เอ็ม วี เพลงแรก
เอาดีพี่
ในชีวิต
เอ่อเอ่อ
ตอน มันขาดนิดเดียวอ่ะ
เป็น ขาด
มันขาดตอนไหนดิ อะไรวะ เอ็ม พี วี มันจะเป็นคำขายเลย
เอ็ม วี พี
เอ็มวี
ถ้า
พีบุคคลสำคัญอ่ะคนสำคัญอ่ะ
เออหมายถึงว่า เจ็บใจอ่ะคือแบบ
M เอาร้องไง
แบบขังแข็งอย่างเงี้ยมันแล้วก็
คุณส่งไปเลยหนูไอ้หนูส่งไปเลยเป็นตัวเป็นพระแตนเราเป็นเราเป็นพระเอกเราเรื่องมือ
อ่าแต่ในตอนตอนยืนน่ะได้ใส่ได้เต็มที่
เอ็ม วี พีร้องร้อง
เหวี่ยง
เอ็มวี
วีพี
พี ในความฮักเฮาก็คือโต
อารมณ์ประมาณนี้ไปด้วย
เขาที่เป็นคนใหม่
ตบข่าวมากอะไรก็ได้
จบเกมแล้วคะแนนอยู่รังท้ายเว้าง่ายๆว่าอ้ายตกชั้น
หน้าพุ่งไปตรงนี้ด้วย โอ้ย
จากโตท็อปต้องมอบลี่ให้เต็งมาบักไหล บ่ไปฮอดฝัน
ใกล้ส่งแล้วไปเรื่อยไป
เริ่มมาดีแต่พอท้ายซีซั่นว่าที่
นี่ละ
แชมป์มาฟอร์มตกชั้นแพ้มันบักคน
นะอย่าก้มหน้า
ไม่
คือคล้ายๆจะเฟี้ยงแก้วอ่ะ ไม่เฟี้ยงดีกว่า
เสียดายแก้วใช่ไหม
ไม่เฟี้ยงดีกว่า ไปว่าพระเอกได้ตรงขาดตรงนี้นิดเดียว
ครับผม
เพราะจะส่งส่งเข้าโซโล่เดี๋ยวเราต้องไปยืน sync โซโล่
สุดยอดมาก
มันจะสลับกับพี่ตรงนี้
นี่ครับผู้กำกับ ยอดเจ้า
ผมลุกเลย
ลุกคนลุก
พี่ทีขอเจ้าที่เลย
ขอละขอละ
อ่ะเอาเอาเอาเฉพาะเข้า เอ็ม วี พี พี่ตรงฮุกขอตรงฮุกอันเดียวหรือเอาเต็ม
ไม่ไม่ถ้า เอาเต็มฮะเพราะว่ามันจะได้จัดไปใช้
อ่ะได้เปลี่ยนมุมอ่ะ
กันได้หมด คืออัดอัดเต็มแล้วเอ่อ
หรือพี่จะเปลี่ยนมุมอ่ะ
เพราะว่าอะไรมันเองเราเราเปลี่ยนมุมได้แล้วก็นั่นได้เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่า ข้างหลังจะเวอร์หรือเปล่าคือตอนนี้ผมพยายามหนีหนีแสง
ครับผม
เพราะว่าแสงมันเวอร์
นะเอานะเอาท่านี้เอาท่าเอาเอาเอามุมเดียวมุมเดียวแล้วไปตัดสลับอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลงไปโน่นได้
คือตอนนี้ขาดขาดขาดตรงตรงนุกใส่อารมณ์
พวกป่า
ครับเดี๋ยวผู้กำกับกำลังดูทำเลนะครับผม
อารมณ์ให้ให้ดี
ดูมุมกล้องนะฮะ
มันจะเพี้ยง
จะอยู่มุมประมาณนี้นะ ในเพลงนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าทีนี้ผมขอชันเข่าขึ้นมาอย่างนี้โทษนะโทษนะ
เพี้ยง
เอาเลยพี่เต็มที่เลยพี่
อารมณ์ อารมณ์
อ่า
อืมอ่าอารมณ์นี้เลยนะ
จะได้ออกมาดีนะฮะ
อ่าเงี้ยอ่า ครับเนี่ยแบบสบายสบายคือแบบอ่าเรา มองเรากำลังมองทะเลสาบ
อันนี้เริ่มใหม่นะ intro
อ่าคือแบบมองบรรยากาศทะเลสาบเพื่อระบายอ่ะระบายระบายอารมณ์ให้มันแบบอินไป แล้วใส่ใส่ลีลาเต็มที่ เราเล่นสีหน้าได้เต็มที่เลย
จำจำไว้ว่าทุกอย่างโอเคแล้วเริ่มเริ่มไปเดินแรงขึ้นได้แรงขึ้นได้แต่ส่งเข้าท่อนพอ เอ็ม วี พี อ่ะเดี๋ยวพี่เฟิร์นก็จะไปเลือกตรงนั้น
อืม ใช่เพราะว่า
ท่อนฮุก
เอาให้มันแบบอารมณ์เราก็แบบว่า
เอ็ม วีพี
เจ็บใจแล้วแค้นใจเจ็บใจอะไรเงี้ย
เอ็ม วี พี
คือให้มันแบบว่าออกมาเป็นอารมณ์ถ่ายทอดออกมา ผมหลบแสงจังเลย
ลุงขอน้ำขวด สองขวดสองขวดขวด
อ่าเดี๋ยวเรามองไปงี้สิครับอ่าแล้วลองค่อยๆหันมา อ่า ตาคือไม่ต้องลอกแรกครับบอกเคยเคยแบบซึมๆไหม ตาแบบ อ่าหนูมองประมาณนี้นะโทษนะ
บอกแล้วผมลืมบอก
ตอนนั้นปั๊บเรามองเงี้ย
ผมลืมบอกพี่ครับ ลืมไปบอก คุยแล้วคุยแล้ว
นะ ถอนหายใจแบบ
อืมพยายาม
คือมันปั๊บละ หันมาร้องมันจะโอเคเลยครับ
อะไรไม่ได้ ทุกอย่างไม่ได้เลยครับตอนแรกนะครับถ่าย
ค่อยๆไป
เสียเวลาเป็นชั่วโมง
ไม่ต้องไม่ต้องจิบจบนะจิบจิบ
จิบน้ำหน่อยนะครับนักร้องเรา
เทสนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ายืนกลางพอละ
อ่าอันนี้พอเดี๋ยวพี่ย้ายกองครับ
อ่าจะได้ยืนอีกที
โดนโดนเข้าไปใกล้หน่อยใกล้แล้วโดนเดี๋ยวมายืน
นี่ครับเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงให้นะ
แค่นี้พอแล้ว
เปิดเพลงคลอไป ช่วยกันนะครับทีมงานผลงานจะได้ออกมาดี
พี่พี่ ท่านจบมันไม่มี slow นะมัน fade ลงเอ้ยมันไม่มี slow นะ fade ลงใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่านั่นโอเคไม่ต้อง
ผมเริ่มผม
MU NINE Channel ครับช่องใหญ่ครับมาช่วยโปรโมทด้วยครับนี่ครับขอบคุณ
มด มีป่ะ ไม่จบไม่เป็นไร
MU NINE ครับที่มาช่วยโปรโมทลงช็อตด้วยลงอะไร
บิ้วเลย
รวมด้วยช่วยกันพี่
อยากขอบคุณ MU NINE ครับ
เวลาจบ
ลงเพจลงอะไรด้วยเบื้องหลัง
อ่าเดี๋ยวหันมาที่มองที่กล้อง นะแล้วก็ค่อยๆเหินไปที่โน้นค่อยๆคิ้วไปโน้น
ฮะ รถแห่
ไปมุมเดิมที่เรามา
อ่า มองบอก ถอนหายใจว่า อย่างเงี้ยคืออ่อนใจกับชีวิตอ่ะทำไมกูเจอแต่อะไรอย่างงี้วะ
วิธีถอนใจ สูบลมเข้า เขาบอกถอนหายใจ
นี่ครับดูก็
สูบลมเข้าก่อน
มดเยอะนะครับ เอฟ ซี ต้องเต้นแรปตลอดเวลานะครับอยู่นี่
ไม่ใช่ง่ายๆครับการถ่ายทำ เอ็ม วี นะพี่ครับใครว่างได้ครับมามาดูครับ
คาไว้เลยนะ พอคาเสร็จก็
ผมบอกเลยครับ
ฝากไปที่พี่เฟิร์นบอกซ้ายมือตัวเองคาไว้
ทำแล้วก็ การถ่ายทำแต่ละฉากแต่ละตอนมันไม่ง่าย
จนกว่าก็จะสั่ง cut จนกว่าจะสั่ง cut นะห้ามบิดหน้าหนีนะ
โอเคครับเตรียมพร้อมนะ
อ่าโอ้ยขอบคุณครับพัดลม
เพลงเพลงผม
เพลงพร้อมครับเพลงพร้อมครับ
ลม
ห้าสี่สามสอง
โอเค เฮ้ย memory เต็ม แป๊บนึงครับ
แป๊บแป๊บคัดแป๊บ
หมอลำสิอยู่
หมอลำก็มาดีครับเรา
ไหวไหม ใครอ่ะ
รถแห่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับเรา
อ่าเราเราก็ถ่ายของเราไป
เอาตัวนี้ก็ได้นะเอาตัวนี้เลยเด้อ
เอามาถือให้นำเด้อจะถ่ายแล้ว มันเหลืออยู่ประมาณสามสี่นาที
ย้ายมุมไปแล้วไหมไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอนางเอกนะครับกำลังไปรับนางเอกนะครับเอฟซี
โน้ตโน้ตอันโน้ตโน้ตต้องหันจริงก้มหน้าลงนิดนึง มองมองไปตรงที่พี่เฟิร์นบอกจากที่มา บิดบิดขวานิดนึง ได้ไหมพี่
ได้ครับ
อ่าแถวนี้นะ มองอะไรอยู่ตรงนี้นู้นมองอะไรอยู่ พี่เบิร์ด
เนี่ยผมกับตัวเทนนะเทนนะแนะนำดีมากเลย
นะ
พี่หมูนะฮะ
โอเคครับ
อ่านู้นนี่นะ
เดี๋ยวผมขอดูโอเคได้เอานะ
ที่เดิมนะ นู้นนู้นนู้นตาอย่าล็อกแรกนะ
อ่า มองแบบตาไม่ต้องกระพริบมากคือแบบช้าๆ
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาวิ่งเลย
อ่า ถ้าหากมันไม่กระพริบเนี่ยเผลอเดี๋ยวน้ำตามันจะออกมาดังๆอารมณ์มันได้
อ่ายิ่งดี
เป็นน้ำอ่าอะไรวะ
ห้วยธงห้วยธง
รวมให้
ธงธง
ห้า สี่สามสอง
เราไม่เจอครับผม
action
กำลังกำลังถ่ายทำอยู่คืออะไรมันคือนะต้องมา
เอ๊
อ้าวขอขอขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
อ่าไม่เป็นไรครับเอาใหม่นะ
ใส่ลมไว้ไม่เป็นไรนุนุใส่ลมไว้ตา
เอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ
อ่า
ไหลยิ่งดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขาเหยียดออกมาอีกนิดนึงครับอ่าอย่าให้มันห่อ
ทาตาไว้ทาแล้วเดี๋ยวน้ำตาจะไหลออกมาทาไว้
พยายามให้มันมาดูสง่าผ่าเผยแต่อารมณ์เศร้า ห้าสี่สามสอง action โอเค เศร้ามากคือนึกถึงว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ทิ้งเรา ทำไมถึงทำให้เราเจ็บเราให้หัวใจเต็มร้อย ทำไมชีวิตเราไม่มีความหมายกับเขาเลย
เริ่มเกม อายว่ามันก็สองสิเข้าทาง
โอ้โหหมด
เกมรุกตั้งรับหรือว่าสิเป็น
ด้วย พี่เยอะๆไปตั้ง
แนวใด
ไปตั้งบ้านมัน ไปเรื่อยนุไปเรื่อย
โตเต็งแชมป์ใจของเจ้า
อินไว้ อินไว้
ขาดเดาบ่ยากปานใด
สวย
ฤดูกาลนี้เป็นของอายแท
ก้มหน้าลงนี้ค่อยๆก้มหน้าลงนิดนึงหน้าเชิดไปเอออย่าเยอะอย่าเยอะสายตามาที่พี่เฟิร์นหน้าอกพี่เฟิร์น
ๆจนเขา
เออ
ลงสนามก็บ่เป็นตาม
ดีครับดี
เล่นท่าได้เลยนะ
ที่เคยคาดไว้
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรตามใจได้เลย
มีแววแพ้ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี
พยายามอย่าบิดหน้าไปทางอื่น
แก้เกมจังได้ก็ตาม
ช้าง
ตั้งรับแล้วทุกุ
ท กวิธี
ก็ยังเขาบ่ได้อีหลีต้องยอมเขาแล้ว
อินไว้อินไว้
ลา ทดเวลาบาดเจ็บเหลือเพียงนาทีสุดท้าย แม่นสู้จนว่าขาดใจแต่ในสนา
แรง
ม
ส่งเข้าเองพี่พี่
เอ็มวีพี
หมด ไอ้
ในความฮัก
เยี่ยม
โทษนะ
เขาก็คือโต
โอ้โห
เขาสิเป็นคนใหม่
สุดยอด
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
จบเกมแล้วคะแนนอยู่รังท้ายเว้า
สองมือได้เลย เฮ้ยโอ้ โน่สองมือเลย
ง่ายๆว่าอายตกชั้นจากโต
เออเปลี่ยนท่าไป ทำมาทำมา
ท็อปต้องหมอบลี่ให้เต็งมาบักไหล
ไม่หล่อแล้วไม่หล่อแล้ว
บ่ไปฮอดฟาน
มือพี่มือพี่
เริ่มมาดีแต่พอท้ายซีซั่นว่าที่แชมป์มาฟอร์มตกชั้นแค่มันบักคน
ขาไว้นะ
ไม่
บิวไว้บิวไว้ตอนนี้ไม่เป็นไรละไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราตัดไปที่โซโล่แล้วญี่ปุ่นมาแล้วอาสุจิจัง
โอ้
อาสุจิพ่อยุงแดกไอ้มดแดกไปแล้ว
อ่ะญี่ปุ่นเปลี่ยนชุดละ
เบื้องหลังครับเบื้องหลังสนุกสนานครับแต่เพลงเศร้าครับ มาเตรียมเข้าอารมณ์
จนเขา
ดึงกลับมาเลย
ลงสนามก็บ่เป็นตามที่เคยคาดไว้
เอ๊อย่าเก่งอย่า
โอเคครับครับ
มีแวว
เก่ง ร้องแบบร้อง
คัดคัด คัดก่อน
คัดคัด คัดอ่าคัดแล้วครับ
ได้แล้วพี่
สวยมากสวยมากโอ้โห
ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บ
<laughs> นี่นะครับพวกเราทำงานกัน
กล้องไฟไม่มาให้เลย
พระเอกนั่งยิ้มเลย
ไอ้ที่เราพูดไม่ใช่อะไรมดกัด
<laughs> นี่ครับทุกคนทุ่มเทนะครับดูความทุ่มเทนะครับฝากเพลงฟอร์มตกชั้นด้วยนะครับผม
เพลงนี้นะพี่ครับ ผมตั้งใจไว้สิบล้านวิวผมไม่ตั้งความหวังไว้สูงเพราะว่า อ่าเราเป็นเป็นน้องใหม่
ครับผม
นะครับเป็นศิลปินใหม่นะครับมันต้องค่อยๆครับผมบนปู่ไว้สิบล้านวิวผมก็อยากจะให้ผลงานออกมาดี
โอ้สิบล้านไม่น้อยนะพี่ ครับผม ครับผม
เราเราต้องยอมรับว่าเราเป็นศิลปินใหม่ในเอ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปเป็นโลเป็นโล
ข้อยก็จะใส่อารมณ์เศร้าก็เนาะมองไปเห็นผู้กำกับ